ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม KTO Bar Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ หรือมาดูเทคนิคนะครับ หรือดูการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับพอยแรกนะครับที่ออสคัดการตัดออสเริ่มลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของโซนของซิกด้านจรออสใช้กรรไกรนะครับ หรือเลาะหรือการโค้งมนนะครับ ตามใบหูนะครับ หรือการโค้งมนตามรูปของจรนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านนะครับ ลองขยับนะครับ หรือเข้ามาดูนะครับว่าวิธีการตัดผมทรงทวิกกี้นะครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ จาก point ลายแนวที่เราคัดเราตัด เราหวีลักษณะของโซนของซิกด้านหน้านะครับ หรือการโค้งมนนะครับในลักษณะโซนปีกซิกหน้า ให้เขาเชื่อมต่อหรือการโค้งมนมา เสร็จแล้วเราเอาหวีวางนะครับ หรือการโค้งมนหรือการตกแต่งในกึ่งลักษณะของทรง ความหมายก็คือการที่เราไล่หรือการเก็บลักษณะของจรเนี่ยเขาต้องการให้เนียนหรือให้บางนะครับ หรือให้แนบนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ ส่วนหลักนะครับ การที่จะไว้ทรงทวิกกี้ ส่วนใหญ่คนที่ชอบก็คือนะครับเป็นเด็กวัยรุ่นก็คือจะเหลือจร ให้มีหางลักษณะของยาวหรือผิวหวานนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้มีรากหรือลักษณะของเส้นผม ส่วนผู้ใหญ่นะครับต้องยอมรับความเป็นจริงนะว่าเขาต้องการตัดแบบนะครับสบาย ความหมายก็คือไม่ให้มันยาวนะครับ หรือลุงลิงลุงลิงเกินไป ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ให้มีความทุยส่วน การเก็บ <coughs> หรือการไล่ทรงเนี่ยเขาต้องการที่ให้มันมีลักษณะของรากหรือหางผมพอประมาณนะครับ ส่วนออสนะครับคัดหรือการตัดในส่วนของซิกด้านจรเสร็จแล้ว เรามาโค้งมนนะครับ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของหลังใบหู ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือการทิมการเล็มหรือเก็บลักษณะของหลังใบหูเนี่ยเราต้องการให้เก็บลักษณะของความเนียนหรือแนบนะครับ หรือเป็นกึ่งลักษณะของคลอเคลียนะครับ ส่วนการเก็บลักษณะของชาย ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ผิวหวานนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสและทีมงาน KTO Academy นะครับ เอาความรู้หรือแขนงนะครับ หรืองานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้แบบบ้านๆหรือเป็นแนวแบบง่ายๆนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้าไปแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ หรือกดการแจ้งเตือนเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จาก point ลายแนวในส่วนของซิกด้านล่างที่ออสใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวหรือปลายผมเนี่ยออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ ส่วนการยกนะครับหรือการวางฉากบางองศา วางลายวางแนวหรือวางกึ่งลักษณะของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหัวเขาจะได้ออกมาทุย ส่วนการใช้กรรไกรนะครับดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของชายผม เราต้องการให้ปลายลายชายแนวของเส้นผมเขาออกมาผิว หรือลักษณะของความหวานนะครับ การทำงานที่เราพาดนะครับ หรือเอาเทคนิคต่างๆที่ออสมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงานในรูปแบบขึงของทวิกกี้นะครับ หรือเป็น hair freestyle เสร็จแล้วออสมาเดินกรรไกรนะครับ เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาผิวหวานนะครับ ส่วนงาน cut หรืองานตัดในลักษณะของโหนกผม หรือการโค้งมน crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวข้อออกมาโดยทุย ส่วนเก็บแล้วนะครับออสมาขยับในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์หรือระวาง pattern นะครับหรือวางกรอบไว้ เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะของการ cut หรืองานตัดนะครับในกึ่งของ scissor over comb ก็คือการที่เราใช้หวีรองกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือตีนผมหรือขอบลายชายแนวข้อเนียนหรือแนบนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค เป็นการทำงานนะครับ เป็นความรู้หรือเป็นแขนงของสายงานที่ออสและทีมงานนะครับ มาเผยแพร่นะครับ มาแชร์ ส่วนการหวีหรือการตกแต่งลักษณะกรอบของทรง ความหมายบางทีบางครั้ง เรา cut เราตัดไปแล้วปลายลายชายแนว ยังไม่ smooth นะครับ หรือความกลมกลืนไม่เพียงพอ สิ่งที่ดีที่สุดก็คืองานเช็คหรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้ก็คือหัวใจหรือการจับทำงาน ส่วนการจบงานเสร็จแล้วออสมาหวี หรือการย้อนสอนลักษณะของเส้นผมดู ว่าปลายลายชายแนวเส้นผมเขาเรียงเส้นออกมาได้สวยไหม อันนี้ก็คือหัวใจหลักของการทำงาน ส่วนการโค้งมนนะครับ หรือลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคอเกียร์ อันนี้เราต้องการให้งานเชื่อมต่อออกมาได้สวยนะครับ ถึงการโค้งมนตามโครงสร้างสี่ละลายแนว เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรดิว หรือเจาะนะครับ หรือการโค้งมนตามลักษณะใบหู โดยการใช้เป็น scissor over comb ใช้หวีรองกรรไกรการทำงานหรือการโค้งมนตามใบหูเนี่ยนะครับปลายลายชายแนวเขาจะออกมาได้ผิวนะครับ ส่วนรากหรือหางในส่วนของซีกด้านหน้า นางแบบเขาไม่ต้องการนะครับ เขาบอกเขาต้องการตัดให้มันสั้นนิดนึงนะครับเขามันเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะ มาคอเคลียร์หรือมาติดเนี่ยข้างหน้าเขาเหมือนกับรำคาญเนาะเราต้องยอมรับความจริง เสร็จแล้วออสมาดึงในส่วนของซีกด้านหน้านะครับหรือลักษณะของการยกผมในส่วนของติ้นด้านหน้า ที่เราคัดเราตัดไว้กึ่งของผมม้านะครับ เราตัดเป็นลักษณะของงานแบ่งหรือการตัดหรือการทำงานคล้ายๆกีบส้มนะครับ คือแบ่งเป็นล็อก หรือการคัดการตัดทีละช่อ อันนี้ก็คือหลักการส่วนการเก็บในโซนของโหนกหลัง รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกหลัง อันนี้เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างหรือศีระลายแนว แต่อย่าลืมนะครับ โครงสร้างศีระลายแนวเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัด เราตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้างศีระลายแนว อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วน point ลายแนวในส่วนของซีกด้านหน้าที่ออสพลิกมือ หรือสะบัด cut เพื่อปัดลายชายแนวเขาออกมาลักษณะของงานเด่น <coughs> หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ การทำงานที่เราพลิกมือนะครับ หรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวทรงหรือรูปแบบก็จะออกมาได้เด่น หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม ส่วนขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง หรือโหนกผมนะครับ เราปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของ crown area อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือหัวข้อออกมาได้ทุย ส่วนการเดินกรรไกรนะครับ เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวาน ความหมายของออสก็ทีบางครั้ง เราตัดไปแล้วนะครับ ปลายลายชายแนว เส้นผมนะครับอาจยังเป็นตกผนึกนะครับ หรือเป็นก้อนอยู่ สิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือการเดินกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาเด่น หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ ครับวันนี้เราและทีมงานนะครับอย่าลืมนะครับ4ช่องทางนะครับ เปรียบเสมือนบ้านของท่านศึกษาหรือพัฒนาได้ ส่วนการดึงในส่วนของโหนกผม ความหมายของออสก็คือตัวเชื่อมต่อ ในส่วนของโหนกผมหรือรูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวหรือลักษณะศีรษะ ที่เราใช้แค่ finger นะครับหรือนิ้วมือสางนะครับทรงหรือรูปแบบเขาจะออกมาได้ทุย หรือกึ่งลักษณะของความสวยงามนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้หรือเก็บความรู้ในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับ มาเผยแพร่หรือมาแชร์ จบงานนะครับ เรามาดูเทคนิค ของงาน blow นะครับ หรืองานไดหรืองานเป่าเซตในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับ หรือเป็นฟรีสไตล์จาก point ลายแนวที่เราไดและโหนกของโซนของซีกด้านหลัง เราใช้เป็นแปรงกลม งัดนะครับ หรือยกลักษณะของกรอบของทรง ปลายลายชายแนวในส่วนของซีกด้านบนที่เราดึงนะครับ หรือการโค้งมนนะครับ ตามโครงสร้าง สีละ ลายแนวนะครับ ส่วนการไล่หรือการปัดนะครับ หรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือโครงสร้างนะครับ หรือสีละลายแนวหรือหัวข้อออกมาได้ทุย ส่วนการดึงนะครับ หรือการโน้มหรือการโยกในโซนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ ลายแนวหรือลักษณะของโครงสร้างเขาออกมางานเด่นนะครับ ครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับ หรือดิสพักดีหรือเป็น KTO Bar Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอาความรู้แขนงกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอด หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ถึงช่อง TikTok นะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนะ ลองศึกษาลองพัฒนาเอาแนวทาง อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กศึกษาได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับอ๊อด สมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ทุกวันนะครับอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร เอาความรู้นะครับ เอาแขนงของสายงาน ความหมายก็คือที่อ๊อดไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับ หรือเป็นยีนหลุยส์ ดีฟรอส เดอปารีสนะครับ หรือเป็นอเล็กซองเดอปารีสนะครับ ตลอดจนถึงลอรีอัลเดอปารีส อ๊อดเอาหลักการหรือการทำงานในแขนงกึ่งของเสริมสวย ที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ในกึ่งของงานเคมี มาเผยแพร่ มาแชร์นะครับ ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook นะครับ หรือเป็น Facebook Live Everyday ความรู้เทคนิคต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรี ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณสัก 1,300 EP นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube แล้วอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดี